สวัสดีครับผมแอดเดย์นะครับวันนี้แอดก็จะมารีวิวสินค้าใหม่นะครับนี่ เห็นไหมเห็นตามรูปเลยครับเป็นในสัดส่วนของอุปกรณ์เสริมนะครับ accessory นั่นเองนะ เป็นแท่นระบายความร้อนโน้ตบุ๊กนะครับ ตัวเนี้ยเราออกมาพิเศษเลยหนักกว่าเพื่อนด้วยแข็งแรงกว่าเพื่อนด้วยนะครับนะ ซึ่งมันทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับเรามาดูรายละเอียดบนกล่องดีกว่าครับว่ามันมีอะไรบ้างนะอันนี้ครับก็เป็นหน้าตาของตัวกล่องแท่นวางโน้ตบุ๊กนะครับนะหรือแท่นระบายความร้อนโน้ตบุ๊กนั่นเองนะหน้าตาก็อย่างนี้เลยเราเริ่มกันที่รายละเอียดบนตัวกล่องนะครับก็คือด้านหน้าก่อนเลยซีรีส์นะครับเป็น signo Pro Series นะครับซึ่งซีรีส์เนี้ยจะรับประกัน1ปีนะก็คือเจ้าแท่นเนี้ยอยู่ในซีรีส์ของ Pro Series นั่นเองอันนี้หน้าตาของแท่นมันนะครับอันนี้ตัวพัดลมแล้วก็มีไฟด้วยแล้วก็มีตรงนี้ครับมีไฟเป็น RGB นะมีทั้งหมด10โหมดด้วยกันตรงเนี้ย แล้วก็เนี่ยครับมันจะมีความเร็วรอบนะครับต่อนาทีก็คือ 1,700 นะแล้วก็ตัวแท่นนะครับมันจะมีตรงฐานเนี่ยตรงนี้นะมันจะหมุนได้360 องศานะครับก็คือเราหมุนวนๆได้เดี๋ยวเข้าไปดูตัวของนะมันสามารถปรับได้นะครับทั้งยกขึ้นแล้วก็ตั้งแนวเฉียงได้อีกทีนะครับซึ่งมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวของกันนะขนาดที่แนะนำสำหรับโน้ตบุ๊กที่วางแท่นอันนี้นะก็คือตั้งแต่ 10 นิ้วถึง 17 นิ้วขึ้นไปนะครับก็คือถ้าวาง 18 ก็อาจจะได้แต่ว่ามันอาจจะเกินไปหน่อยนะก็คือวางได้แหละชื่อรหัสมันก็คือนะครับ CP 513 นะครับ starros นะมาดูรายละเอียดบนหลังกล่องนะครับอันนี้ก็คือเป็นขนาดไซส์ของตัวพัดลมนะครับก็เป็น110คูณ110แล้วก็คูณ15มิลลิเมตรนั่นเองแล้วก็อันนี้เป็นความเร็วพัดลมต่อรอบนะครับเป็น 1,700 RPM นะเสียงของตัวพัดลมนะครับระดับเลเวลนะก็อยู่ที่ 28 เดซิเบลนะครับแล้วก็มีแรงอัดอากาศนะครับ38 CPF นะครับแรงอัดอากาศของพัดลมนะครับที่เป่าใส่ตัวโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับแล้วก็มีไฟเป็น RGB นะครับปรับได้ทั้งหมด 10 โหมดแล้วก็ตัววัสดุนะครับของตัวแท่นอ่ะมันจะเป็นเหล็กกับพลาสติกนะครับแล้วก็ไอตัวแท่นเนี่ยรองรับโน้ตบุ๊กนะครับหรือแล็ปท็อปนั่นเองตั้งแต่10ถึง 17 นิ้วนะครับตัวน้ำหนักเนี่ยที่มันรองรับได้นะครับเราเอาโน้ตบุ๊กไปวางอ่ะมันรองรับโน้ตบุ๊กได้ถึง8กิโลกรัมนะครับซึ่งโน้ตบุ๊กใครเนี่ยที่หนักถึง8กิโลกรัมแม้ว่าไม่มีนะ <laughs> อย่างมากก็อาจจะหนักประมาณโล2โลมากสุดนะ <laughs> เดี๋ยวนี้มันก็เป็นโน้ตบุ๊กแบบเล็กๆครับหรือแล็ปท็อปอ่ะมันไม่น่าถึง1กิโลกันแล้วนะเดี๋ยวนี้ แล้วก็มีช่องนะครับเป็น USB port ให้2ช่องนั่นเองนะครับเราสามารถเอาเสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กเพื่อใช้เป็นแท่นระบายความร้อนนะครับก็คือเราเสียบกับแท่นเนี้ยเข้าโน้ตบุ๊กเพื่อให้มันเปิดได้นะครับและอีกช่องหนึ่งเนี่ยเราจะได้ไม่เสียนะครับเราไปเสียบเมาส์เสียบอะไรก็ได้นะ Input Power นะครับก็คือกำลังไฟเข้าก็คือ2วัตต์นะกำลังไฟนะครับก็คือเป็น DC 5 โวลต์นั่นเองนะครับตัวกำลังไฟของมัน ก็คือ กำลังไฟจ่ายนะครับแล้วก็มีตัว ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น dimension ของมันก็คือขนาดของตัวแท่นเนี่ยก็จะอยู่ที่ 240 คูณ 230 แล้วก็ 50 mm นะครับ น้ำหนักของตัวเนี้ยแหละ1กิโล6นะหนักเหมือนกันนะครับ ก็คือไม่เหมาะกับการเคลื่อนย้ายนะครับ เหมาะกับการที่ตั้งกับพื้นที่ปกติมากกว่านะครับ ตัวกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูของข้างในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ เรามาดูของด้านในกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างนะ ของในกล่องก็มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 อย่างนะครับ เริ่มที่บัตรประกันนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับรบกวนนะครับกรอกรายละเอียดให้ครบทั้ง2ส่วนนะครับ แล้วก็ฉีกแบ่งครึ่งนะครับ มันแบ่งครึ่งด้านนะ ส่งในส่วนของบริษัทมานะครับ หยอดตู้ไปรษณีย์มาได้เลย ไม่ต้องติดสแตมป์ นะครับ หรือว่าแค่เขียนมาก่อนก็ได้นะ แล้วก็รอส่งพร้อมตอนที่เราจะเคลมสินค้า ถ้าสินค้าเรามีปัญหานะ ก็ได้ส่งกันทีเดียวเลย เราก็จะเป็นคู่มือสั้นๆแค่นี้เองก็คือบอกว่าตัวแท่นระบายความร้อนเนี่ยใช้ยังไงนะทำอะไรได้บ้างเงี้ยแล้วก็สายนะครับ เป็นสายถักนะครับ ด้านหนึ่งเป็น USB Type A อีกด้านหนึ่งก็เป็น Type A เช่นกันนะครับ ก็เอาไว้เสียบเพื่อจ่ายไฟให้ตัวแท่นนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นต้องเปิดพัดลมด้วยแล้วก็มีไฟด้วยนะครับ ด้านหนึ่งเสียบตัวแท่น อีกด้านหนึ่งเอาไว้เสียบอุปกรณ์ที่จ่ายไฟได้นะครับ สายเป็นสายถักนะครับ ชุดเนี้ย เอาไว้ไข ปรับนะครับว่าความแน่น หรือว่าเราจะคลายออกให้มัน พอดีพอดีก็ได้นะครับ ของในตัวแท่นนี้นะ มันจะมีให้กันทั้ง2แบบก็คือแบบนี้เป็นบล็อกหกเหลี่ยมนะครับนี่บล็อกหกเหลี่ยมอย่างเงี้ย หน้าตาอย่างนี้นะ แล้วก็ตัวเป็นตัวประแจหกเหลี่ยมอีกอันนึง ซึ่งมันใช้ไงเดี๋ยวแอดใช้ดูอีกทีนะ เรามาดูตัวแท่นกันก่อน อย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นเหล็กทั้งตัวเกือบทั้งตัวเลยนะ เนี่ย ขอให้ดูเลยเนี่ยแค่ถูก็รู้แล้วนะว่ามันเป็นเสียงเหล็กเนี่ย เหล็กทั้งแทบจะทั้งตัวนะครับ จะมีพลาสติกแค่ตรงนี้ตัวใบพัด แล้วก็ไอตัวเนี้ยเป็นยางเอาไว้รองตัวโน้ตบุ๊กนะ ให้ดู ทุกมุมนะ นี่นะ ด้านใต้นะครับ จะไม่มีตัวรองให้นะเนี่ยมันจะเอาไว้คลายเราไว้คลายตัวหมุนได้นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันหมุนได้360องศานะแล้วก็จะมีตัวแผ่นยางเนี่ยเอาไว้กันลื่นให้ด้วยนะครับ ทั้ง4ด้านนะ หนักอยู่นะ ต่อไปนะครับแอดจะปรับให้ดูแต่ยกให้ดูก่อน อันนี้ เนี่ยมันจะยก ขึ้นมาอย่างนี้ได้นะครับนี่ยกหลัง ก็คือยกให้มันสูงขึ้นได้อย่างนี้นะ ตั้งขึ้นประมาณนี้เอานี่ออกก่อน แล้วก็เราทำงี้ได้ต่อ ก็สมมุติเราจัดท่านะครับ ให้มันพอดีกับโน้ตบุ๊กที่เราจะใช้นะ เราจัดประมาณนี้นะ สมมุติว่าเราพอดีกับขนาดนี้ก็เราจับประมาณนี้ก็ได้ ซึ่งมัน เป็นยกขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เราก็ดันขึ้นดันลงตูดได้นะเนี่ย เห็นปะมันยกขึ้นอย่างนี้ได้ นี่นะ ทำให้ดูอีกทีมันยกขึ้นอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็เราดันตูดได้ขึ้นอีกหนึ่งระดับนะ แล้วก็อย่างที่แอดบอกนะครับว่ามันหมุนได้360องศานะเนี่ย มันจะแกนกลางจะอยู่อย่างนี้นะครับทำให้หมุนได้นะ เราก็สามารถใช้แบบถ้ามีเพื่อนเงี้ยเราก็วางโน้ตบุ๊กของตัวเองแล้วก็เลื่อนให้เพื่อนดูได้นะครับว่าเป็นยังไงอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะต่อไปนะครับเดี๋ยวแอดเสียบไฟให้ดูก่อนนะ ไฟนะครับใช้แหล่งจ่ายไฟก็คือเราเสียบเนี่ยด้านหลังเนี่ย มันจะมีช่อง USB หาไป2ช่องนะเนี่ยช่องเนี้ย2ช่องแล้วก็ตัวเนี้ยเอาไว้ปรับแบบ ความเร็วพัดลมนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยเป็น ปิดเปิดไฟแล้วก็ตัวสลับโหมดไฟนะครับเสียงก็มีระดับหนึ่งนะครับก็28เดซิเบลนะครับก็อาจจะได้ยินหน่อยนะนี่นะครับก็คือเราสามารถ เบามันได้นะ เบาอย่างนี้ได้หรือว่า เลื่อนไปจนสุด เนี่ยครับ แล้วก็ปุ่มนะครับปุ่มโหมดไฟนะครับปุ่มนี้นะปุ่มนี้ ปุ่มเปลี่ยนโหมดไฟอันนี้นะอย่างที่บอกนะครับว่าตัวแท่นน่ะ เราเอาโน้ตบุ๊ก หลบก่อน มันปรับได้ก็คือเราให้มันลงแบบนี้ก็ได้ถ้าเราใช้แค่นี้นะ หรือว่าเราดันขึ้นตรงนี้แล้วก็ดันด้านหน้าเพื่อยกมันขึ้น ดันด้านหลัง ตรงหัวนะเพื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็วางโน้ตบุ๊กอย่างนี้ มันจะมีตัวเนี้ย การแบบไม่ให้มันไหลลงไปนะ แล้วก็เราดันโน้ตบุ๊กมาเข้านี้เอง ใช้งานอย่างนี้ถ้าเราแบบเพื่อนอยู่ทางซ้าย เราก็หันซ้ายไปให้เพื่อนได้นะแบบหมุนตัวแท่นเนี่ยดันแค่จับแค่2ตัวนี้ เนี่ยหมุนไปมันหมุนได้360นะเนี่ย หมุนกลับมาเข้าหาตัวเองหรือดันไปให้เพื่อนให้เพื่อนดูว่าเราทำงาน อันนี้อยู่นะก็ present ได้ แต่ข้อแนะนำนะครับไม่เหมาะสำหรับการพกพานะครับเพราะมันหนักโล 6เลยนะ ก็คือถ้าเอาไปใช้ทำงานที่ออฟฟิศเลยหรือว่าที่บ้านเลยก็แนะนำนะครับ เป็นเพื่อสุขภาพด้วยนะครับเราจะได้ไม่ต้องเวลาแบบ สมมุติคนเนี้ยชอบนั่งเนี้ยเราก็ โดยปกติอะ ถ้าโน้ตบุ๊กนะ ของคนเราอะโดยไม่ใช้แท่นอะ มันก็จะอยู่ระดับนี้ใช่ป่ะแล้วบางคนอะถ้านั่งโต๊ะแบบโต๊ะเก้าอี้สูงไปเงี้ยเราก็ต้องก้มมองลงมาใช่ป่ะในระดับเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ปวดตรงคอได้นะ แต่ถ้าเรามีตัวแท่นเนี้ยเราก็ ยกมันขึ้น นะครับให้มันพอดีกับระดับสายตาเราโดยที่เราแค่ มองตรงๆได้อย่างนี้นะตรงๆได้อย่างนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ก็ของจะมีประมาณนี้นะครับเป็นไงบ้างครับกับเจ้าตัวนี้นะ starros นะ CP-513 นะครับตัวนี้จะอยู่ที่ราคา690นะครับเป็นเหล็กทั้งตัวนะเหล็กทั้งตัวเลยแล้วก็มีพวกพลาสติกแซมๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ทั้งไฟ RGB แล้วก็รอบพัดลมนะครับพัดลมตัวใหญ่ทำให้โน้ตบุ๊กเย็นสบายนะก็ราคาที่บอกไปแล้วก็คือ690นะครับก็หาซื้อกันได้แล้วนะครับทางออนไลน์ก็คือได้ของชัวร์แน่นอนเพราะว่าทางเรายังมีของอยู่นะครับหรือพวกช่องทางพวกร้านค้านะครับที่เป็นไอทีต่างๆนะครับก็ลองไปดูกันได้นะครับก็เริ่มกระจายสินค้ากันไปแล้วก็แอดขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ